ลอยเข้ามาสวยหัว
มาลูกนี้
โอ้โหลอยมาน้องปาล์ม
โอ้โห
ว่า
น้องเบียร์เสิร์ฟมาเปิดดี
ยกมาน้องปาล์มทำยังไงครับ
ชงสวยลูกนี้ โอ้โหลูกนี้
ละตะข่ายไปแล้วครับ ป๊อกยกขึ้นมาพอยกมาไหลมาน้องปาล์มเตะดึงโอ้โหหายไปเลยครับ
ดี เตะหาย น้องเบียร์เปิดดี
เบียร์เปิดยกมายกมา
ชงมาลูกนี้ สองหนึ่ง
น้องป๊อกกลับขึ้นมายกมาน้องปาล์มทำยังไงยืดยืดไม่ยืดโอ้โหทางมาบล็อกไปเลยนะครับ
ป๊อกเปิดดี โอ้ยลูกนี้ ครับ
เบียร์เปิดหัว ดันลอยเข้ามาสวยหัวโอ้โหลูกนี้ครับ ป๊อกกลับขึ้นมา ยกเทิร์นมาน้องปาล์มลอยไปหยอดโอ้โห ตัวรอดได้ดีมาก เบียร์เปิดซ้าย ดันเดินเข้ามา โอ้โห ล็อกดีครับ ตามเปิดน้องป๊อกยกมาน้องปาล์ม โดนบล็อกไปแล้วครับหนึ่งดอก
ห้าสามครับฉีกไปสองคะแนน
ลูกออก
ลูกออก
มันสามลูก สี่ห้า
สี่ห้าครับ
น้องป๊อกเสิร์ฟมาน้องเบียร์กลับขวา ดันเทิร์นมายึดไปหน่อยครับ ลูกออกครับ
ต่อกันครับ
เปิดมาเปิดหัว น้องเบียร์น้องเบียร์ยกเพี้ยนไม่เพี้ยนมาน้องป๊อกดักเปิดหัวดักลอยขึ้นมาน้องปาล์มทำยังไงดึงมาโอ้โหกรรมการหลบไม่ มาลูกออก
ครับสูสี น้องปาล์มเตะดีครับสูสีมาก เอาไปครับ
ลูกออก
เก้าต่อแปด
มาน้องป๊อกยกยกลอยมาน้องปาล์ม
โอ้โห
ว่าไปเลยครับโอ้โห
เก้าครับไม่ห่าง
ลูกออก
ลูกออกครับ สิบเท่ากันครับผม โอ้โหเตะดีครับน้องปาล์ม
สิบเอ็ดสิบ
สิบเอ็ดสิบ เกี่ยวได้ โอ้โห
โอ้โห ลูกนี้
กลางขดน้องปาบอกสิบสองสิบครับ
น้องใส่ได้แต้ม
ปิดดี
เบียร์จับมายกลอยขึ้นมา ตัวไป เน็ตจะจับได้ครับยังไง โอ้โห
โอ้โห
เตะอ้อมหลังครับ เบียร์จับได้ไหลเข้าหัวมา โอ้โหเตะไม่ห่างเลยครับ
ปิดดี
มา
โอ้โห
รวมเกมครับ เจ็บอีกแล้วระวังครับระวังเจ็บระวังเจ็บครับ